สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบกับคุณ Kru. PaNG นะคะ ในรายวิชาภาษาสู่วัฒนธรรมเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะ มาสอนในเรื่องของ ภาษามาตรฐานกันค่ะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของชนิดของคำชนิดของประโยค แล้วก็การเขียนเรื่องตามจินตนาการกันไปแล้ว ในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาประจำชาติอย่างภาษามาตรฐานที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปกันทุกวันนี้กันค่ะ
ภาษาไทยมาตรฐาน ค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยมาลองตอบคำถามกันก่อนสัก2ข้อค่ะ โดยจากสถานการณ์ที่คุณครูจะกำหนดต่อไปนี้นะคะ สถานการณ์ใดควรใช้ภาษาไทยมาตรฐานและสถานการณ์ใดควรใช้ภาษาถิ่นค่ะ ไปดูกันค่ะ ข้อที่1เขาบอกว่านักเรียนเขียนรายงานหัวข้อภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น เพื่อ ส่งคุณครู นักเรียนลองตอบสิคะว่าเป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือว่าภาษาถิ่น ในการเขียนรายงาน เฉลยก็คือ ภาษาไทยมาตรฐานค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาข้อที่2เขาถามว่าคุณตาชาวอีสานซักถามหลานว่าอาหารที่ซื้อมาให้อร่อยหรือไม่ คุณตาเป็นชาวอีสานก็คือเป็นคนไทยนี่แหละค่ะที่อาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย คุณตาก็ถามหลานว่าอาหารที่ซื้อมาเนี้ยอร่อยหรือเปล่า เราจะใช้ภาษาอะไรคะ เราจะใช้ภาษาถิ่น หรือ ภาษาไทยมาตรฐานก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยไม่ผิด เพราะว่าคุณตาเป็นคนในครอบครัวใช่ไหมคะ เป็นคนสนิทเราก็สามารถที่จะใช้ภาษาถิ่นได้ แล้วก็ ถ้าใช้ภาษาไทยมาตรฐานพูดแบบใช้ภาษากลางก็ไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลย ค่ะในการพูดหรือว่าการเขียนสื่อสารกับใครนะคะ ก็ควรเลือกใช้ภาษา ให้ถูกต้องให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษามาตรฐานหรือว่าภาษาถิ่น เราก็มาดูกันนะคะว่าภาษาไทยมาตรฐานหมายถึงอะไร ภาษาไทยมาตรฐานก็หมายถึงภาษาที่ยอมรับให้เป็นภาษาราชการ เป็นภาษาที่ใช้ในการพูด และการเขียนที่เป็นทางการ เช่นอะไรบ้าง เช่นการเขียนรายงาน หรือการพูดรายงานหน้าชั้นเรียน ก็จะใช้ภาษามาตรฐาน โดยที่มีบรรทัดฐานของภาษาในด้านต่างๆ เช่น การสะกดคำ แล้วก็รูปแบบการเขียนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นหลักการ ต่อมาลักษณะของภาษาไทยมาตรฐานมีอะไรบ้าง เป็นภาษาประจำชาติของประเทศไทย แล้วก็ข้อที่ 2 สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาได้ แล้วก็มีคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้ตลอดเวลานะคะ ข้อที่ 3 มีการรวบรวมหลักเกณฑ์ของภาษาไว้เป็นมาตรฐานเดียวกัน และข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกคน และก็ทุกสาขาอาชีพเลย
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับบทเรียนนะคะเรื่องภาษามาตรฐานเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมายแล้วก็ลักษณะของคำ ที่เป็นแล้วก็ลักษณะของภาษามาตรฐานของประเทศไทยแล้วนะคะเป็นภาษาประจำชาติไทยของเรา ที่เราใช้กัน ในการเขียนรายงาน การเขียนเรียงความหรือว่าการใช้ภาษาอย่างเป็นทางการ เราก็จะใช้ภาษามาตรฐานกัน ในคลิปถัดไปคุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องภาษาถิ่นกันบ้าง ในเรื่องของภาษาถิ่นนั้นจะเป็นอย่างไรนักเรียนรอติดตามชมในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ